มองไม่เห็น
ใส่ได้ใส่ถุงไหมเนี่ย ให้ใครรู้ไว้
ลูกก็มี ก็มีนะ พริกให้ใส่ก็ไม่ใส่
หืม
เอาพริกให้ใส่ก็ไม่ใส่
เอาพริกใหม่ดิ ยังไม่ได้แกะหมดแกะแค่ใส่ รูรูกลางจำได้ มันก็ยังดีอยู่นะเนี่ยซีนอะยังดีเลย เนี่ยซีลที่เราเปลี่ยนให้เขา
อืม ฝั่งนี้มันตึงมันไม่มันไม่คอน
มันก็ไม่ปิง
ฝั่งนู้นก็คอนทั้งคู่เลย
น่าไปถอดดูฝั่งนู้นด้วย ฮะ
ไม่ได้ถอดนี่ไง
อ่ะ ใส่จุกใส่จุกน็อตหรือยังล่ะ น้ำมันไหล
ไหนจุก
เองน้ำมัน ยังดีอยู่เลยซีลเซิน มันต้องถอดตัวนู้นมาดูด้วยหรือเปล่า ฝั่งนู้นอ่ะ มันก็ยังดีอยู่เลยดิ น่าต้องไปถอดฝั่งนู้นนะอยากรู้ ถอดดูสองครั้ง หรือว่าอัดไม่แน่นวะ
ไม่ได้อะไรก็ปอกอัดก็ใส่ ปอกอัดก็ใส่ไปก็อยู่ ก็ส่วนนี่
มันต้องมันต้องลงอีกหรือเปล่าเนี่ย มีช่องว่างตรงเนี้ย ต้องเอาลงกดลงอีกอะทุบลงอีกอะ เผื่อมันจะแน่นนะเนาะ เนี่ยเหมือนมันช่องว่างมีเลยปกติมันจะมิดกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ดูเนี่ยโยก
มันย่นออกมาหรือเปล่า
เออ อันเนี้ยมันต้องตอกข้าวอีกหรือเปล่าวะเนี่ย
มันย่นออกมาหรือเปล่า
ไปถอดดูฝั่งนู้นดีเหมือนกันไหม เดี๋ยวไม่อยากถอด
จิซุเกะ เอาเบนซินให้หน่อย เบนซินน้ำมันเบนซิน เอาไขควง ไอ้ครีมบีบ ครีมทางอ่ะ ครีมถ่างหรือไขควงแบนเล็ก ก็อันที่มันอยู่นี่ดีกว่า ขึ้นไปดิ ขึ้นดิ โอ้ อะไรกันเนี่ย เอออีกแล้ว ขึ้นไป อืม
งานฝั่งนี้ด้วยดิ
อืม
มันไม่ขะขึ้นเอาขึ้นข้างเดียว
จับไป ข้างเดียว ไหลตาม
เนี่ยงัดตรงนี้ด้วยมันจะได้ขึ้นพร้อมกัน
เอา แล้วปล่อยทำไมแล้ว จับไปแล้วไปปล่อยอีกเอา แล้วจะรีบไปเก็บทำไมเนี่ย
อยู่นี่
เดี๋ยวมา โอ้ มัน
มันเบรกไหลนะ โอ้ยน้ำมันเบรกไหลแล้ว
โอ้ยกัดมือกันด้วย
มันจะตกไหมเดี๋ยวมันจะตกนะให้มันโดนพอดีเลยเออ มันเนี่ยมันก็ลงแล้วแต่มันก็ยังโยกอยู่อะ
ไม่โยกนี่คือโยกตรงลูกปืนไม่ได้โยกตรงนี้
เออ มันลงหรือเปล่าเอง
นะเอาไปข้างนอกเลย
มันไม่เห็นว่ะ
ลง อ่ะลืมมาปอกมัน
มาปอกของมันเลย
อืมเดี๋ยว โอเคเข้าไปละ อ่ะนี่มันจะโยกแต่ลูกปืนแล้วทีนี้
เออมันไม่โยกแล้วตรงนี้
อืม
ไม่อาแล้วมันมิดแล้ว แต่ถ้ากดลงไปได้ก็ดีนะ เนี่ยเหมือนมันเดี๋ยวกว่ามันจะหลุดออกมาอีกแล้ว มันอ้าอยู่นะเนี่ย
มัน ลูกปืนมันโยกได้ นี่ลูกปืนมันโยกได้แต่ว่าตอนแรกอะ
มันโยกแล้วมันก็โดนอันนี้ก็คลายออกหรือเปล่า ยังไม่มิดต้องกดลงมาอีกหน่อยหนึ่ง เห็นไหมมันยังมีช่องว่างอยู่
หืม ช่องว่างที่ไหนแล้วรอยน้ำ
เนี่ยไม่ใช่รอยน้ำเนี่ยขอบมันตรงเนี้ย
น้ำไม่ใช่ช่องว่าง
มันยังมีอยู่น้ำก็อีกแบบหนึ่งเดียว
เอาผ้ามาเช็ดดูดิ เถียงอีกแก กด